โอ้โห มีไฟด้วย สถานที่นี้คือ โอ้ ค่อนข้างอลังการโอ้โห เดี๋ยวก่อน จอดรถประตูนี่แหละมา โอ้โหโคตรเบาเลย
มันยิงแบบไกลๆเลย
โป้ง อะไรตึงๆ ข้างในมีพี่เบิ้มอยู่ เข้าข้างหน้าเลย มา ยามครับโอ้ ไม่เห็นใช่ไหมแซนไม่เห็นนะเมื่อกี้นะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเมาส์สั่นนะ
ไม่เห็นจริงๆ เห็นเมาส์สั่นแต่แบบไม่เห็นว่ามันมีตัว
ได้ อย่างเอ้ย <laughs> ตกใจหมด
ใจเฉย มันไม่เห็นตัวเลยนะตะเกียขึ้นจอแดง
มันกำลังจะคุยกับยามขอบัตรเข้า
เป็นไงล่ะยามก็ซวกให้
เจอรปภ.เข้ามาก่อน มันก็อันเดียวกันใช่เหรอ
อืม
คุยกับยามรปภ ไม่ค่อยดีเลยนะแสน
<chuckles>
สตรีมเมอร์ท่านนี้ไม่ค่อยดีนะแสน
ไม่ใช่รปภ.ดิ
เราไม่ควรจะเล่นเยอะ
เจอ สายตรวจผ่านเข้ามาก่อน
เราไม่ควรจะดูสตรีมเมอร์ท่านนี้เยอะ
เติม
เออ ไม่นะ
สตรีมเมอร์วันนี้เติมมาไม่พอ
ไม่ไม่ ไม่ได้เติมเลยแหละ
เออไม่ได้เติมมาดูเต็มเลยนะ เปลี่ยนปืนเถอะเหนื่อยว่ะ <chuckles>
ทำไมอ่ะ
อีปืนนี่มันเหนื่อยแท้
มันเยอะมันเยอะเฉยๆมันเยอะเฉยๆเมื่อกี้นี้
ยิงไม่ตายสักที
จะบอกว่า ไปขอบัตรกับยามแล้วสายตรวจเข้ามา มันลั่นเป็นรปภไปแล้ว
เหมือนสตรีมเมอร์ท่านรีบ
แชบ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  หมดยังหมดแล้วนะ เดี๋ยวขอโยนของทิ้งก่อนนะ เดี๋ยวเพิ่งมานะ เออ
นี่
สว่างสักที
เอ้า
ไปลุย จ๊เอ๋
Same just a little cool นี่คืออะไรอ่ะ อากาศเย็นเล็กน้อยเหรอ
โอ้ย
มันคืออย่างนั้นละมั้ง
Incubation ความเร็วในการได้ดีเพิ่มขึ้น 50%
เหมือนคุณครูจะตัวเล็กนะไงเซมจัดอาริสเติลครู
Cold
โอ้ที่แปลว่าอะไร
อ๋อโค
cold ที่แปลว่าเย็น
โคเลยมันไม่ใช่ครูเลย
เย็น
cold
เมื่อกี้นี้
ตั้งแต่โซแดงแสลงใจ
มันไม่มีภาษาไทยเหรอ
มอดไทยเห็นเขาว่ามีมอดไทยแล้วว่าแต่ผมไม่ได้โหลดมาไง
โอ้นี่มันคุก มันคือคุกนี่เอง
เหมือนไอ้นั่นไงแจ๊แซน
นะ
เหมือนไอ้นั่นน่ะโซแดงแสลงใจอ่ะ
อือฮึ
จำได้ป่ะ
จำได้โซแดงที่จอนนะ
เอ
แอ
อ
แอ
ที่จอนใช้บัค
ใช่แซนแย่จังเลยอุ้ยอุ้ย มันทะลุเข้ามาแล้ว
อืม
มันบอกว่าใช้บั๊กคืนแล้วแซน ไม่ติดประตู
ใช่ใช่
อุ้ยยิงไม่โดน
นี่มันกระตุกเน็ตพี่หรือเน็ตแฟน
นี่แซน อุ้ยอย่า ปุ้ง ปุ้ง เฮ้ย ล่วง เจอมันใช้บั๊กคืนเป็นไงล่ะ บอสบอก มึงใช้บั๊กเหรอเจอคืน ทะลุกำแพงซะ เดี๋ยวจะใช้ให้หมดลูกกระสุนมันเยอะ
มะเขือเทศหน่อย ดำ
ได้อีกนิดหน่อย
ดำ
เดี๋ยวค้นในโรงพยาบาลให้หมดก่อน
ดำจะบอกเลย
ในคุกหรือในโรงพยาบาล
เอ้ยในคุก
เอ้า
มันเหมือนโรงพยาบาลเลย เดี๋ยวค้นในคุกให้หมดก่อน เมื่อกี้ยังว่าคุกอยู่เลยเนาะเห็นกรงขัง
แต่
โอ๊กเอาสตรีมเมอร์ท่านนี้ไปเก็บ
น่ารักว่ะ <laughs>
ไม่ได้ดูจอโอ๊คดูจอพี่จอน
เขินแล้วพี่
นี่ทวิตมาดูตัวนี้ดิ
โอ๊คชมพี่อะแซนเขินเลยอะ
ชัดเลย
โอ๊คปิดจอพี่จอนก่อน
โอ๊คบอกน่ารักอะ
ฮาวเวอร์ โอ้โห เอาน้องไปปล่อยลงน้ำไหม
ถ้ามันมีสถานีตำรวจมันต้องมีคลังปืนดิ
<laughs>
น่าสงสารน้องเอาน้องมาไหว้บนบก
โหมันมีหลายชั้นอยู่นะ
แร่น้องรดน้ำต้นไม้นะแต่ทำไมถึงอยู่ข้างบนก็ไม่รู้
เออ
โป้ง
มีแม่ครัวด้วย
โป้ง
โอ้ยกว่าจะฟาร์มหมด อีกนิดนึง
อะไรก็จะฟาร์มหมด
ฟาร์มเอาโอ้
โป้ง
ทั้งฟาร์มของฟาร์มเวล
โอ้ยโดนโดนอะ หมดแล้ว ในที่สุด มันก็หมดลูกกระสุน
อ๋อเลี่ยมเหลี่ยม
โป้งอ้าว เดี๋ยว ขอเคลียร์กัน โป้ง โป้ง แรง ไม่มีอะไร โป้ง <laughs> เสียงปืนสั้นนะ อุ้ย
มีสนามบอล
นิ้วก่อน จะตุยอีกแล้ว มันต้องมีกล่องเก็บของแล้วนะมันอยู่ตรงไหนวะกล่องเก็บของ สถานีตำรวจนั้นเนี่ยมันต้องมีปืนมีคลังอาวุธพวกนั้น มันมีชั้นสองด้วย
บางทีเราก็ลึกซึ้งเกินไปหรือเปล่า
อืมมันจะเหลือให้พี่หรือเปล่า
ดูดิมันมีชั้นสองด้วยมันขึ้นทางไหน ว้าว พัฒนะ หาทางขึ้นชั้นสองก่อน อุ๊ย อ๋อ มันตัดทางขึ้นไปแล้ว
อืม
เหมือนเดฟขี้เกียจทำอ่ะเดฟบอกเอาชั้นเดียวพอแล้ว ไม่มี โอ้ นึกว่าจะมีอาวุธสักหน่อย เดี๋ยวขอดูทางขึ้นอีกรอบก่อนเผื่อมันมีจริงๆ
มีแต่ซอมบี้
มันมีทางขึ้นที่ถูกตัดไปแล้ว ลุงปอครับลุงปอ ต้องไปทางไหนลุงปอ
ดีนะลุงปอไม่ใช่ลุงอมรินทร์
อืม ก็ท่าหลับเหมือนกันก็เลยเรียกลุงปอ ไม่มีทางขึ้นจริงด้วย
ใช่
แต่คนเขาถึงไม่เข้าหรือเปล่า เนอร์ กันซะงั้น
อุ๊ย no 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 no
มีตัวอย่างให้ดูว่า
no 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 เคลียร์ไปดีกว่าไม่มีอะไรเลยเมืองนี้ ไม่มีอะไรนอกจากซอมบี้
นายพาเวล
ไม่มีน้ำมันเหรอ
มีอยู่ อ่ะเติมก็ได้
ก็เติมได้แล้วเหรอ
มีแล้วพี่ไปเก็บมาแล้วแซน
ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อไหร่
พาเวลกันดีกว่าพี่จอน
พี่ไปเก็บมาแล้วตอน part สุดท้ายของวันนู้นน่ะพี่ไปเก็บมา
วันที่แซนโดด Discord ใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละแล้วพี่ได้มา4 ถัง5 ถัง อุ้ย
เออขอบคุณ <chuckles>
<laughs>
เออ วันไหนมีรถไม่ต้องชวนแซนไปนั่งนะ
อู้ดูจาก 100% แซนดู
นั่นแหละนั่นแหละวันไหนมีรถไม่ต้องชวนไปนั่งเลย ไม่อยากเสียประกัน
อ๋ออันนี้ก็สถานีตำรวจอีกแล้ว ไม่เอาสถานีแหละไป พื้นที่ถัดไป ตรง นี้
เยอะอี
เย้ยฟ้า
เอ้ยนี่มัน โรงฉายหนังนี่นะแซน
ครับ สวัสดีครับ ใช่ คานิวาล
นี่มันหนัง เขาเรียกอะไรหนังกลางแปลง อุ้ย ปุ๊บ
น้อง
ปุ๊บ
เหลือน้องออนคนเดียวแล้วแหละ ในรายชื่อเพื่อนพี่อะ
อ้าว อ๋อนึกว่าพี่ทิ้งน้องไปซะแล้ว
ยังอะยังพี่ปล่อยฟาร์มไว้พี่ดองไว้หลายวัน
ที่บอกไม่นาน
อืม
ว้าวดูแซนท่าตายเซ็กซี่ ขาพับเลย
เหมือนคนเรียบร้อยนะ
พี่นั่งนี้ไม่ได้นะ นั่งทับขาตัวเอง
ทำไม พี่แก่แล้วไงเอ็นตึง <chuckles> ขอโทษ <chuckles>
เหมือนให้ว่าให้คนแก่เหรอ โอ้ถึงจะยานทุกอย่างมีอย่างหนึ่งที่ตึง
หู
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 เห็นไหมน้องยังดีเลย <chuckles>
หมดยัง ป้าครับป้าครับขอเอา
อ๋อ
จะบอกว่าขอขนมหน่อย
ครับ
หา
ฮะ
เดี๋ยวน้องมาเลย
เอามาแค่เนี้ย
น้องไปไหน
เอาก็น้อง
น้องเหงาเหรอ
ทอด พี่ๆอ่ะ
เอา
พี่ๆกับพี่ๆเลิกเล่นกันแล้วว่า
ฮะ <laughs>
นี่ไงพี่ก็มันยิงซอมบี้เล่นอยู่เนี่ย
พี่พี่ พี่แค่ฟาร์มเล่นเฉยๆบางวันพี่เบื่อพี่ก็จะไปล่าบอส อย่างวันนี้พี่ไปพี่ไปคนเดียวพี่ได้ตั้งอันดับสามตัวเลยนะ
เย้ย เก่งเกิน
เออ ไปทำโฮเดอร์ก็ได้ดาบแรกแล้วก็ได้ของด้วย
เฮ้ย
ไม่รู้คนไปไหนกันหมดเขาเลิกกันหมดแล้วมั้ง
แน่นอนเขาไปเล่นโปเกมอนกันหมดแล้วแสน
ใช่เขาไปเล่น
เออ
Palworld กัน
เหมือนที่โอ๊กเล่นอยู่ตอนนี้
กู้ตังค์หน่อยเดี๋ยวจะไปซื้อเดี๋ยวนี้ ต่อกู้ตังค์หน่อย
ต่อได้หายไปแล้ว
เอ น้องไปก่อนเด้อเดี๋ยวว่างๆน้องมาใหม่
ต่อไป
เอา
เย้ย
ไปไหนแล้วน้องจะไปไหนน้องมีดิสหลายห้องใช่ไหม
มี10ห้องอ่ะต้องแบ่งให้เท่าๆกัน
อุ้ย
มันไม่เท่านี่น้องไม่ถึง10 นาทีเลยอ่ะ
ของพี่ได้เยอะสุดแล้ว
โอ้ย <laughs> จะต้องดีใจใช่ไหม
ใช่
แทนดูทำไมเขาใส่ชุดเนี้ยมาดูหนังกันอะ
ใช่แล้ว
น้องน้องน้องเข้ามาดูดิ
เนี่ย
เอาใส่ชุดแบบนั้นดูหนัง
ทำไมเขาใส่ชุดอย่างนี้มาดูหนังกัน
ไหน เย้ยเกมอะไรอ่ะ
เนี่ย
กินฟรี
เขาใส่ชุดโอ้โหแล้วดูมันมาทำอะไรในห้องน้ำกันเนี่ย
เออน่าเล่นดีนะ
คราบน้ำตาลเต็มไปหมดเนี่ย
เปลี่ยนเสื้อผ้า
น่าเล่นดีนะ
กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า
มาแล้ว
น้องเล่นสีเกมฟรีด้วยแหละ
เอาน้องเล่นแรงนะน้องก็ไม่มีเวลาเล่นเกมอื่นแล้ว
โอ้ no oh no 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 no
น้อง ก็ทำแบบ พี่ไง
ไม่ได้ น้องทิ้งไม่ได้
น้องทิ้งน้องมีใครไว้ในเกมน้องถึงทิ้งไม่ได้น้อง
no
เย้ย
สารภาพมา
ไม่มี
อืม
เอ้ย ยิงซอมบี้ไม่หยุดเลย
อืม
เจอกันครับ
ครับ
โอ้เยอะเหมือนกันนะซอมบี้เมืองนี้
น้องเห็นพี่ๆอยู่เยอะน้องก็เข้ามานะ
ที่ไหนได้ คนแอบเล่นเกม
แฟนก็เล่นอยู่นะแต่แฟนแบบก็ไม่ได้เล่นแบบ จริงจังอะไรขนาดนั้นนะ
อ๋อไม่โดนหัวแล้วเนี่ย อุ๊ยโดนอีกแล้วกำลังเก็บทอง เก็บของจากตัวนี้กัน สองตัวสุดท้าย เรียบร้อย เคลียร์ มีพักกอด เอ้ยอันนี้มี นี่ใส่อันนี้ ลงฉายหนัง หมดแหละ ไม่มีอะไรเลย ที่นี้ก็ไม่มีอะไร สรุปพี่จะหาคีย์การ์ดได้ที่ไหนวะเนี่ย เนี่ยมันจะมีแคมป์ตรงเนี้ยที่มันใช้คีย์การ์ด
ไปไปให้ครบทุกที่ อันเล็กอันใหญ่
จังหยาด ตรงนี้มีรถด้วยไปดูตรงนี้กัน เอาหมู่บ้านด้วย นี่มันเขาเรียกอะไรนะไอ้ชุมชนแออัดใช่ไหม ของฝรั่ง
สลัม
ไม่กึ่งกึ่งสลัมแต่ว่ามันบ้านติดกันเงี้ยมัน
มันก็เป็นหมู่บ้านไงทาวน์โฮม
อุ้ย โทษ อุ้ยโทษ ครับสำหรับ part นี้ก็คงต้องขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้ติดตามใน EP หน้ากับเกม TAORA สำหรับวันนี้สวัสดีครับ